ผู้หญิงจะมีโอกาสเป็นโรคเข่าเสื่อมจริงหรือไม่คำตอบคือผู้หญิงมีโอกาสเสื่อมมากกว่าผู้ชายนะครับ คือหนึ่งเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เนื่องจากฮอร์โมนโดยเฉพาะวัย สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ จะสังเกตว่าจะเริ่มเข้าสู่วัยทองประจำเดือนหมด ร่างกายจะเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็น ความแข็งแรงของเซลล์ พวกนี้เขาลดลงทันที บริเวณโดยรอบการใช้งานเข่าเองเนี่ยมีการเสื่อมหรือสึกเกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเอง สอง มีการใช้งานประเภทเกี่ยวกับเรื่องของงานบ้าน มีการนั่งลุกนั่งลุกยืน นั่นคือเป็นสาเหตุหนึ่งของผู้หญิงที่ทำงานอยู่กับบ้านนะครับ สาม เรื่องของน้ำหนักที่เป็นตัวปัญหา ทำให้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเข่าเสื่อมได้ จากงานวิจัยหลายๆอย่างนะครับ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายถึง หก เท่าทีเดียวนะครับ อย่าให้ผู้หญิงต้องแบกของหนัก อย่าให้ผู้หญิงต้องทำงานหนักเกินไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากดรโจ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีความสุข และสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ